สวัสดีครับทุกท่าน ก็ คือกำลังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องนะนึกไม่ออกก็เป็นชื่อช่องเดิมก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> Mr. Review ครับผม ไอเทมใหม่สำหรับต้อนรับหน้าร้อนนี้ หน้าร้อนแบบไทยๆ ให้ทุกท่านเดาเอากันครับว่ามันจะเป็นอะไร หน้าร้อนแบบไทยๆ นี่สั่งจากแอปขายของอันหนึ่ง ชื่อดัง จัดมาสองฮะ เพราะว่าคนละสี คือหนึ่งและสอง ดิวเนี่ยจะแบ่งเป็น2 part ก็คือแกะกล่องกับนี่ของอะไรของจีนปะสั่งไปเองไม่รู้เลย ฮะเปิดมาเจอสีชมพูแล้วผมสั่งสองสีครับ แล้วทำไมมันอยู่ข้างนอกอ่ะ ประกอบไงวะจอห์นวิกต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้เหรอ เนี่ยมันเปลี่ยน reload ได้ เอ๊ะยังไงวะงี้เติมน้ำมี magazine ให้2อันฮะ หมดแล้วเปลี่ยนได้ ฮะ อ้าวใส่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะหรือว่าสวิตช์มันไม่ค่อยตรงเหรอแต่ว่าเขาบอกว่ายังไงเขาไม่ได้เสียบไว้ให้ต้องใส่ตรงนี้เข้าไปตรงนี้เหรอฐานชาร์จก็ตอบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเอางี้เหรอเนี่ยฐานชาร์จก็ได้แล้วไงอ่ะ เสียบไกเข้าไป แล้วก็ ยัดมันเข้าไปเหรอ แค่ช่อง เดี๋ยวทำไมไม่ใส่ เอางี้เหรอ ง่ายๆเงี้ย อ่ะเข้าไป แล้วไงต่อปิดไว้ โห แล้วมันกันน้ำได้จริงใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะ แล้วเราจะชาร์จยังไงวะ ไหน อ้าว ต้องออกมาชาร์จก่อนด้วย คือไงนะ <laughs> ระบบชาร์จ อ้าวไม่เห็นจอเพิ่งเห็นโถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ คุณ นี่คือระบบชาร์จ แล้วมัน อ่าฮะ ระบบชาร์จ เอาล่ะมากันต่อครับแหมเมื่อกี้ มีขัดจังหวะเล็กน้อย มันเตือนว่าอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกเดี๋ยวค่อย Google Translate แล้วกันเอาเป็นว่าคงต้องชาร์จก่อนแล้วค่อยมาใส่แล้วก็ลองดู แล้วกันนะครับ มีตัวชาร์จ USB โอ้โหที่ชาร์จนี่สาบานว่าที่ชาร์จนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสีหนึ่ง สีทนได้ ในคลิปมันสีฟ้านี่มันสีน้ำเงินเข้มมันคนละสีกันเลย โอ้ย ลองดูดิ ก็เข้าแบบเบาๆ นี่อะไรอ่ะ อ๋อมีเป็นงั้นแหละ ดึงได้ไหม ดึงไม่ได้ กลายเป็นแบบนี้ โอเค งั้นขออนุญาตไปชาร์จก่อน แล้วเดี๋ยว ช่วงหน้าก็คงจะเป็นช่วง รีวิวหลังจากชาร์จแล้ว ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่ในช่วงหน้านะครับ ฮัลโหลครับ ถ่านนะครับ ที่ชาร์จกับ ปืนฉีดน้ำ ลิเธียมไอออน เราจะมาดูกันครับคำเตือนนี้มันแปลว่าอันอย่าง Google กล้อง การแจ้งเตือนผลิตภัณฑ์ไม่สามารถแช่น้ำได้ทั้งหมด จะไม่มีบริการหลังการขายเกิดปัญหาในน้ำ จุ โอเค สวัสดีครับ เรามาสู่ part หลังจากชาร์จเสร็จกันดีกว่าครับ ก็ ชาร์จแบบ โอ้โห เนาะอย่างเงี้ยเนาะ ก็เนี่ยพอเสียบ USB เสร็จเนี่ย พอชาร์จเนี่ยมันจะมีไฟสีแดงขึ้น เห็นเลยครับแดง แล้วถ้าเกิดมันชาร์จเต็มเนี่ย มันสีแดงไฟแดงจะหายไป นี่ใช้เวลาน่าจะ 3 ชั่วโมงมั้งผมชาร์จทิ้งแล้วผมก็ไปทำธุระนู่นนี่นั่นนะครับ นะเราก็ขอเตือนว่า มันก็ไม่ได้กันน้ำเท่าไหร่นะก็เลยไม่แน่ใจว่า ไอ้พวกนี้มันซีลกันน้ำมันดีขนาดไหนนะ เอาเป็นว่า ลองประกอบเข้าไปกันดีกว่า นี่ฮะที่ตูดมันจะเป็นประมาณนี้ ดึง เป็นกล่องเอาไว้ใส่นะครับ แล้วข้างในได้เป็นแผงวงจรต่อด้านในอีกทีหนึ่ง แล้วก็มันเอามันออกมาซะ แล้วก็ต่อ วงจรง่ายๆก็เสียบมันตรงรูกันเท่านั้นเอง นี่ฮะ พร้อมจะดูดน้ำแล้ว แล้วก็ยัดมันเข้าไป ช่วงยัดเนี่ยผมว่ามันน่าจะยากหน่อย อาจจะต้องแบบสายพวกนี้ ใส่เข้าไป เป็นการยัดแบบยัดนะ ยัดเข้าไป นั่นแหละเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย แล้วก็ปิด เอาเป็นว่า <laughs> ถ่าน ไม่รู้มันกันน้ำได้ขนาดไหนนะครับ ดูเท่าที่ดูมันจะมีแบบ แผงวงจรจะโดนหรือเปล่าเอาเป็นว่า ก็ต้องไปลองเล่นสงกรานต์ดู เป็นยังไง แมกกาซีนพร้อมฮะ เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน โอเค part ประกอบ ต่อถ่าน พร้อม เรามี2เครื่อง เดี๋ยวเราไป ต่อ part ต่อไป กรอกน้ำใส่ แมกกาซีนเรา ไป ครับมาครับเราจะมากรอกน้ำกันแบบบ้านๆเลยนะ เต็มแล้ว ครับนี่ครับเปิดตูดนี้ อีกอันหนึ่ง หนึ่งชุดที่สั่งมาจะมี2แมกกาซีนให้นะครับ เอาละเดี๋ยวอีกอันหนึ่งด้วย มาครับสีฟ้า เต็ม อีกหนึ่งไหม เต็ม ไปก็ได้ เอาฮะพร้อมฮะ ถ่ายแบบบ้านๆเลยนะครับ น้ำเต็ม ไฟเต็ม ก็ใส่ด้านนี้ไป ใส่มือเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวล็อกอยู่นี่นะครับ โอเคพร้อม มาดูสิ ไม่มีเสียงด้วย เฮ้ยแจ๋ว ลองสีฟ้า พูดถึงยิงได้ไกลไหมก็ไกลนะ เฮ้ย สนุกในงานนี้ โอเคครับเดียวนะครับตอนแรกว่าจะพอแค่นั้นนะครับแต่ว่าน้ำหมดเร็วมาก จริง ก็เลยว่าจะมานี่น้ำใหม่เต็มไว้อันหนึ่ง ทดสอบว่า อ๋อใส่เข้าวะ ไหล ใส่ถูกเนี่ยโอเค หนึ่งอันเนี่ย จะยิงได้นานเท่าไหร่ เริ่ม หมด กี่วิวะเนี่ย เอาละช่างมัน เรามาอีกปืนหนึ่งดีกว่า เริ่ม ไป หมด ครับ เอาเป็นว่าเรามาสรุปกันก็คือมันก็หนึ่งอันเนี่ย เท่าที่ผมดูคร่าวในคลิปนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณ 10-15 วิ <laughs> เอาไปเดินถือเท่ๆจริงๆเนี่ย <laughs> ทำอะไรได้ว่า 10 หรือ 15 วิเนี่ย มันต้อง refill น้ำโอ้ตายตายตาย เอาไว้เท่ๆขำๆแล้วกันนะครับเนาะเป็น item ที่แบบเท่ดีนะโอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วสีชมพูไปแล้วสิคลิปสักสี่อันเลยดีกว่า นี่เก็บไปบ้าน น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สงกรานต์เจอกันครับผมแค่นี้ครับ ก็ขอกราบขอคำว่าสวัสดีครับ